โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราพบกับหลุย Moto Ride Fun กันเช่นเคยครับ คือวันนี้เรากำลังจะมา test กับเจ้า Yamaha r15 ครับ พูดง่ายๆมันคือโฉมใหม่นั่นเอง มันเป็นรถแบบยังไงดีอ่ะ มันเป็นรถสปอร์ตที่เราสามารถจับต้องได้ง่ายด้วยราคาที่มันไม่สูงมาก โดยราคาประมาณอยู่เกือบแสน แต่ผมคิดว่าเทคโนโลยีมันให้มาทั้งวาล์วแปรผันแล้วก็ slipper clutch ซึ่งมันดีมาก ดังนั้นเดี๋ยวเราจะพาน้องปอนนำลายก่อน จะนำจะขี่เปล่า โอเค ในกรณีนี้เราจะทดสอบเรื่องความคล่องแคล่วก่อนนะ โอ้โห มันดีมาก มันเข้าลึกมาก โอ้โห สุดยอด รถนิ่งมาก เอาใหม่ เอาใหม่ จะขี่เปล่าก็เวลาตอนช่วงจังหวะช่วงขี่นะครับ เราสะบัดปั๊บง่ายๆเลย แต่รถมันลงได้หมดอ่ะโอ้โห โคตรดีอ่ะ อันนี้ลายนี้บ้าง โอ้ย ของเขาดีจริงครับ เดี๋ยวเราต่อไปเราจะไปโอเค สำหรับในกรณีเมื่อกี้เราขี่กันอยู่ในลาน แต่รอบนี้เดี๋ยวผมไปขี่ด้านนอก ขโมยไปแล้วนะ <laughs> ว่าไปครับ คือถ้าเช่นเป็นกรณีขี่ด้านนอกอย่างเงี้ย สิ่งที่สำคัญคือการ test ว่ามันคล่องไหม โอเคครับ ก็ถือว่าเป็น รถที่ มีอัตราเร่ง โอ้โห นี่นะก็ไม่รู้ว่า โอ้โหมีสไลด์ให้เล่น อาการสไลด์ของรถต่ำมาก โอ้โห มันแรงจริงๆคือถ้าบอกว่าในตระกูลแบบว่าจัมโบ้แบบ เสียงมันอาจจะดังหน่อยเนาะถ้าอย่างเช่นแบบตระกูลในแบบร้อยห้าสิบอ่ะ มันเป็นรถที่ขี่ได้ นิ่งและดีมากๆครับ โอ้ยไลท์เติร์ด โอเค สำหรับคือในกรณีนี้นี่คือรถเดิมๆแต่ที่มันเปลี่ยนคือมันเปลี่ยนยางที่มันเปลี่ยนยางเพราะยางมันหมด ก็เราจะมาลอง test ดูเรื่อง คันเร่งเนาะ เดี๋ยวเราลอง test คันเร่งนิดนึงตรงนี้แล้วกันเพราะว่าเสียง เพราะตรงนี้มันไม่ค่อยมีคนอยู่โอเคฮะลองดูฮะ อ๋อฮะรถ <laughs> โอ้ยแรงมากนะแป๊บเดียวจะขึ้นร้อยแล้วอ่ะ โอ้โห สุดยอดฮะสำหรับ อัตราเร่ง เรื่องความคล่องตัวก็ ผมคิดว่ามันเป็นรถสปอร์ตที่แบบ ถ้าเราจะไปขี่แบบเริ่มต้นอ่ะไอเนี่ยมันเป็นรถสปอร์ตที่ดีเลยแหละ ขี่ได้นิ่งมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันสามารถ support คนขี่ได้ค่อนข้างดีครับด้วยไอ้ slipper clutch มันจะเป็นคล้ายๆกับตัวอะไรนะสกิดอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ที่ที่มันจะเป็นแบบว่าไปงาคลัตช์ไปนิดนึงเพื่อที่จะทำให้ตอนเรา ถอนเกียร์แล้วท้ายมันน้อยลงท้ายมีอาการน้อยลงแต่ในกรณีที่ว่ามันบอกว่าอาการน้อยลงเนี่ย มันจะทำงานก็ต่อเมื่อรอบรอบสูงนะครับรอบอาจจะสักเจ็ดแปดพัน เก้าพันอย่างเงี้ยแล้วเวลาถอนอ่ะท้ายส่วนใหญ่อ่ะมันจะดิ้นใช่ไหมแต่ถ้ามีตัวเอ slipper clutch เนี่ยมันจะคอยเลี้ยงคลัตช์ให้นิดนึงทำให้ ตอนเราถอนเนี่ยรถอาการจะน้อยลงเยอะมากครับสำหรับการใช้ตัว slipper clutch ส่วนเรื่องระบบเบรกไอ้ตัวนี้ยังไม่มีเป็นแบบ เอ บี เอส ซึ่งต่อให้มีหรือไม่มี ตามความเป็นจริงไอ้ เอ บี เอส เนี่ยมัน มันเบรกได้ ไกลกว่าเบรกแบบปกตินะ แต่มันจะปลอดภัยก็ต่อเมื่อเราขี่ในทางฝนหรือขี่ในกรณีที่เป็นแบบ มือใหม่เลยชอบตกใจแล้วกดเบรกหนักอ่ะ เอ บี เอส มันจะ ล็อก แล้วมันจะจับปล่อยจับปล่อยทำให้เราไม่ล้มแล้วก็รถจะไม่เสียอาการเยอะครับ นี่เราพูดคุยถึงเรื่องอัตราเร่ง เราพูดคุยถึงความคล่องแคล่วว่าเอ้ยมันดีแล้ว เราพูดคุยถึงระบบไอตัววาล์วแปรผันก็มันก็จะทำให้ เหมือนกับพอรอบมัน มันมันมาเลยนะ แต่ว่าแปรผันมันจะทำงานก็ต่อเมื่อตอนรอบสูงๆแล้วอะ ไอ้แค่ขี่แค่จะไม่สูงแต่ว่าในรอบ ใช่ไหม เยี่ยมฮะและส่วนเรื่องเบรก ถึงมันจะเป็นเบรกสองขอบใช่ไหมแต่มันให้ความรู้สึกค่อนข้างที่จะกระชับครับในกรณีที่มันกระชับตรงนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่าไอ้ โช้คหน้าโช้คหน้าเนี่ยมันเป็นแบบยังไง upside down เนาะ มันแล้วมันเหมือนกับมันทำให้น้ำมันในตัวด้านหน้าเนี่ยมันมันนิ่งขึ้นเยอะเลยเวลาเราเวลาเราขี่มันนิ่งมากเลยนะตอนเราเบรก โอ้โห แต่ถ้าอย่างเช่นแบบว่าเราได้รถมาใหม่อ่ะที่สำคัญคือเราเราควรจะเปลี่ยนยางนี้ Exciter โอ้โหไล่เขาหน่อยก็ได้นะ เล่นเล่นเล่นตามมา ตามจริงก็ไล่ได้นะแต่แค่ไปเล่นเฉยๆ <laughs> เวลาขี่ r15 ไม่เล่นเลย อ้าวโอ้ยว่าเขาจะไป ตาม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  รถเราวิ่งตามจริงมันเป็นตัวเครื่องบล็อกเดียวกันนะครับ สนุกเลย มากันเดียว อ่าเขาตรงเว้ย โอ้ยเสียดายจังเล่นต่อเลย <laughs> อุตส่าห์ว่าจะเล่นด้วยซะหน่อย โอเคฮะสำหรับอัตราเร่งก็ตามจริงสองคันนี้มันวิ่งเท่ากันนะครับ <laughs> แต่ก็อยู่ที่จังหวะการไหลการอะไรนี้ และรถคันนี้เนื่องจากฐานล้อแล้วมันยาวกว่า X แลนิดนึงเนาะอันนี้ผมไม่ได้อ่านนะแต่ผมรู้สึกว่าเอ้ยฐานล้อมันยาว มันก็ทำให้ตอนเราช่วงขี่ด้วยความเร็วอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะ กระชับฮะค่อนข้างที่จะเป็นแบบว่า โอ้เลขเยอะอ้าว <laughs> ในกรณีที่เป็นแบบว่า แบบว่าตอนช่วงเราเข้าโค้งนอนๆอ่ะฐานล้อที่ยาวกว่าจะทำให้เรามีความเสียในโค้ง ค่อนข้างที่จะดีกว่าฐานล้อที่เล็กครับแต่สำหรับรถที่มีสวิงอาร์มที่สั้นกว่าหรือฐานล้อที่สั้นกว่า มันก็จะทำให้วงเลี้ยวแคบลงเช่นกันแต่ความเสถียรก็จะลดน้อยลง ยกตัวอย่าง Demon หรือไม่ก็ไอตัวนี้ครับ Demon กับ Demon กับตัวนี้ฐานการเลี้ยวก็จะ Demon จะเลี้ยวได้แคบกว่าครับ โอเค ก็คือประมาณนี้เรื่องเบรกเราทดสอบแล้วว่ามันมันใช้ได้มันดี แล้วต่อไปก็สามเรื่องนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็ครบสูตรแล้วครับ option ที่ให้มาดีมากให้รถพยาบาลก่อนไปก่อนครับ ก็ถ้าเช่นคลิปนี้มันโดนตัดก็ขอจบเพียงแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับเพจ Moto Ride Fun ด้วยครับอันนี้เรา ยืมรถเขามา test ให้รถเขาไปก่อน ซึ่งในกรณีตรงนี้ถ้าให้พูดบอกว่ารถคันนี้มันเหมาะกับใครเหรอผมคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับคนที่เริ่มต้นซื้อที่จะซื้อรถ sport bike แล้วก็ รู้สึกว่ามีงบไม่เยอะแล้วก็อยากจะขี่ให้ได้อะผมว่า r15 ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่สามารถตอบโจทย์ได้ครับ ถ้าใครคิดว่าจะซื้อรถสปอร์ตในขนาดที่มันไม่ใหญ่มากสามารถจับต้องได้ง่ายแล้วก็ขี่และมีระบบช่วยเหลือระดับหนึ่งก็เจ้าตัวนี้ช่วยได้เยอะมากครับสำหรับเจ้า สำหรับเจ้า r15 สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า อีกตัวนึง โอเคก็ประมาณนี้เบรกดี คล่องแคล่วแล้วก็ สามารถเร่งได้ดีด้วยวาล์วแปรผันและคลิปไลท์สวยๆอันนี้ก็เหมาะเลยครับ วันนี้เราไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะเนาะเราแค่มา test เฉยๆ แล้วเจอกันฮะ Moto Ride Fun แค่บิดชีวิตก็สนุกไงไง บิดต้องพอ เอาดัน
อ้าวอุ้ยเลิกงานแล้ว สวัสดีครับ
โอ้โหสวยจริงๆ
เอารถไปถ่ายรูปเดี๋ยวนี้เลย
อ่าถือว่าคุ้มฮะ ยางสวัสดีครับ สนุกเลยสำหรับยางตัวนี้เป็น